สวัสดีนะ กำลังจะนอนแล้ว ร้องเพลงให้ฟังดีกว่านะชอบร้องเพลงอ่ะ ร้องได้ทุกที่แหละ อยู่บนรถ อาบน้ำเข้าห้องน้ำ ร้องได้ทุกที่แหละ เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังก่อนนอนนะครับ เอา เพลงลูกทุ่งแล้วกันนะ เอาใจคนชอบฟังเพลงลูกทุ่งเอาเพลงนี้ครับ เฝ้ารักเฝ้ารอผมว่าเนื้อมันเหมาะกับกำลังจะนอนไง <laughs> เราให้เพลงนี้ทุกคนนะ นอนหลับหรือยังร้อยช่างของพี่ ถ้าเจ้าหลับขอให้ฝันดี ฝันถึงพี่นาทีละน้อย หากตื่นลืมตา จงรู้ว่าพี่มายืนคอย เปิดหน้าต่างออกมาสักหน่อยพี่จะคอยชื่นใจชื่นใจ อยากขึ้นไปหาแก้วตาก็ท้อ คิดไปหัวใจเริ่มฝ่อเกรงกลัวพ่อไม่กล้าขึ้นไป แต่รักเหลือล้น ต้องฝืนทนสู้อดทำใจ ก้าวขาไปหรือไม่ไป ส่งหัวใจขึ้นไปก็พอ หลับ หรือยังถ้ายังไม่หลับ เอามือขยับ จับหน้าต่างแง้มบ้างสินอ โผล่หน้าออกมา จงรู้ว่าพี่มายืนรอ ได้เห็นสักนิดก็พอ เป็นคำขอร้องจากดวงใจ พี่ส่งหัวใจ ขึ้นไปถึงห้อง ให้รู้ว่าพี่รักน้อง ยืนแอบมองจนท้องฟ้าสาย ฟ้าสางแล้วนะ ไม่เห็นหน้าพี่ก็ไม่ไป สาธุหลวงพ่อดลใจ ให้สามใบ โปรดหน้า มามอง จบแล้ว หลับฝันดี ทุกคนนะครับ เรารักทุกคนนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ